สองนาทีค่ะพี่เจฟ
นี่คือชื่อเพลง
มาที
เฮ้ย
อ่า You Deserve
เร็วเร็ว เฮ้ย
ได้ใช่
โอเค
เห็นท่านี้มา
มีใคร น้องคนนี้ ใช่ใช่น้องเก่ง
อะไรอ่ะ
สนุก
ที่เราร้องไปตะกี้
หรือเราเคยพบกัน
อ๋อ
มียากกว่านี้ไหมฮะมียากกว่านี้ไหมแบบ
อ๋อได้ได้
อนุพงษ์ชาตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้ได้เอาต่อไป เร็วเร็ว
หมอเพลง
เร็ว
กี่นาทีแล้ว
อ่ารักติดไซเรน
เอออุ้ยเก่งว่ะเก่งเก่ง
สี่สิบวิแล้วค่ะ
เร็ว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  ขอท่าขอท่า
เอ่อ
ยังไง
เพลงที่
เร็วเร็วเร็ว
ปาร์ตี้ชอบฟังอ่ะ
โอ้โหพี่มาตินฟังกันเป็นร้อยเพลง
เฟฟเร็วเฟฟ
ที่มีภาษาลูในเพลง
เป๊ะเป๊ะ
ภาษาลู
อ๋ออ๋อ
เป็นเพลงแรป
เร็ว
เนี่ยมันชื่ออะไรอ่ะอ๋ออ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
ไปต่อไปต่อ
ข้ามไหมข้ามไหม
ไม่ไม่ฮะเออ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 ชื่ออะไรวะของของของไอเนี้ยของเนี้ยมิลลี่มิลลี่อ่ะของมิลลี่อ่ะชื่ออะไรวะ
เออ คือเพลง
รู้แล้ว ร้องได้นะร้องได้นะ
พักก่อน
ถ้าลอง
อ่าถูกต้องครับไป
เออ
นาทีสิบห้า
อยากไป
กี่นาที
ค่ะนาทีสิบห้าวิแล้ว
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่มั่นใจข้ามได้ไม่มั่นใจข้ามก่อนได้
อันนี้ที่แบบ
ข้ามเลย